สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาอัปเดตหน้างานของเรานะครับ โอ้ย้อนแสง นี่ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปอัปเดตหน้างานนะครับ ว่าวันนี้เราทำอะไรมั่ง โอ้แดดแรงมากครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับผม วันนี้นะครับเราก็ได้รีด slope เริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มเก็บรายละเอียดกันแล้วนะครับผม เริ่มรีด slope แล้วครับ โอ้ย้อนแสงมาก นี่ครับเนียนๆเลยนะครับผม อยู่กับบ่อหินนะครับ แข็งมากครับนี่ แข็งมาก จะพามาดูมุมนี้ครับผม นี่ให้ดูการเก็บงานของเรานะครับนี่ slope แบบเนียนๆตรงๆเลยนะครับนี่รับประกันคุณภาพครับผมนี่ส่วนจุดนี้เราตบให้อย่างแน่นแล้วนะครับเนี่ย เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้เก็บให้มันเนียนให้มันละเอียดแบบนี้นะครับนี่เนี่ยดูสิครับ ความสวยความเงานะครับยิ่งกว่าเกียงฉาบอีกครับผม นี่สระก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม สวยๆเนียนๆเลยครับ ไปพาเดินดูครับผม โอ้ยยังไงบ้างครับผมท่านผู้ชม สบายดีกันไหมเนาะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม นี่เราเหยียบบดอัดไว้แล้วนะครับ นี่เหลือแบบเราเหลือปัดๆนะครับนี่เหลือแค่ปัดๆให้มันสวยนะครับ เราตัดระดับไปแล้วนะครับนี่ ตัดระดับไปเรียบร้อย นี่ครับ นี่โอ้สวยเกิน สวยเกินหนะ <laughs> นี่คนอะไรทำงานเหมือนหน้าตาเลย <laughs> โอ้ยเอาว่าไป นี่ครับ ตรงนี้เราเนี่ยมันเป็นผมจะบอกนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมตบไว้แล้วนะครับนี่ ตรงมุมอ่ะแต่ผมไม่ได้ทำให้มันแบบทำให้มันให้มันแบบเลี่ยมเหมือนไอ้ที่เราเอาหลังมุงกีทำกันนะเนี่ยถามมันแน่นไหมแน่นนะครับนี่เนี่ยแน่นปักเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันมีขี้ดินตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยมันโปรยลงมาเฉยๆนะครับเนี่ยนี่จะสังเกตได้ว่ามันเงาๆนะครับเนี่ยคือมันแน่นนะครับนี่มันแน่นนะครับ สวยครับสวยงามเลยครับบ่อลูกนี้ครับ เป็นงานหินครับมหากาพย์หิน มหากาพย์ดินดานนะครับผม มันเป็นหินทรายนะครับผมเนี่ยเปลืองฟันมากเลย เนี่ย เปลืองฟันมากเลยครับ แต่เราก็พยายามให้เต็มที่นะครับผม ดูครับ ความใส่ใจของทีมงานเรานะครับ นี่ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เหลือ เก็บแนวสันนะครับนี่ เหลือเก็บสันให้มันคมให้มันตรงนะครับเพราะว่าอันนี้ผมรีดไว้รอบแรกนะครับนี่ รอบแรกมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับมันยังมีรอยเห็นไหม มันยังมีรอยแบบตรงบ้างเบี้ยวบ้างนะครับเพราะว่าระดับเรายังตัดได้ไม่เสมอนะ ถ้าเราตัดระดับเสมอแล้วก็มารีดรอบสองอ่ะมันจะตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่ สวยงามครับ พามาชมฝั่งนี้ครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นนา mini size mini นะครับ กับโคกน้อยๆเอาไว้ทำกระท่อมนะครับนี่ หรือวางบ้านน็อกดาวน์ได้หลังหนึ่งเลยนะครับเนี่ยจุดนี้ ดูความเงานะครับนี่ รับประกันความสวยความแน่นนะครับผม นี่ สวยแน่นนะครับผม สำหรับ ท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม นี่ สวยไหมครับผม แจมบอกเลยว่าแจมครับผม นี่ อยู่กับเจ้า SK 200 SM เหมือนเดิมนะครับผม นี่สุดหล่อครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ